อันนี้ต้นชาก้าค่ะเพื่อนๆ แต่รอยรูนั้นไม่รู้อะไรนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มาก อันนี้มันเป็นป่าเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จะถ่ายให้ดู โอ้โห เห็นเห็ดดอกเบ้อเร่อเลยในสนามค่ะ โอ้ เห็ดผึ้งเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ในสนามบ้านคน แต่เข้าไปเก็บไม่ได้แล้วค่ะ เพียงแต่ว่า เอ่อ ยายเพ็ญจะถ่ายต้นชาก้าให้ดู เพราะว่าเห็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูว่ามันมีชาก้าไหม อันนี้มาอยู่ข้างถนนเลยค่ะ รถวิ่งไปวิ่งมาก็เลย อาจจะหนวกหูเสียงอาจจะเข้าวิดีโอนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่มีชาก้าเลยค่ะ แล้วไปดูต้นโน้นกันค่ะ อันนี้มันอยู่ข้างถนนบ้านคน โอ้ นี่เมแต่ต้นชาก้าทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีแต่ต้นต้นเก่าแก่นะคะ โอ้ โอ้ นู่น ต้นนี้มีค่ะ ตรงกิ่ง กิ่งมันที่มันเกาะอยู่ตรงกิ่งเล็กๆนะคะ แล้วก็ ก็ที่ลำต้นมันก็มีค่ะเพื่อนๆ สูงๆก็มีค่ะ เออ อันนี้มี มีหลายที่นะคะเพื่อนๆ สูงๆนู่นค่ะ มีค่ะ มี ต้นนี้มีชาก้าหลายปุ่มอยู่ค่ะ สูงๆ กิ่งสูงๆที่เป็น ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำข้างบนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันต้นใหญ่ ต้นเก่าแก่ค่ะเพื่อนๆ มันเลยมี อ๋อ แล้วก็ แล้วฝั่งโน้นเรามีไหม เออ ฝั่งโน้นรู้สึกว่ามัน มันไกลหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ต้นนี้มีหลายปุ่มค่ะเพื่อนๆ มีหลายอันอยู่ค่ะ ที่เห็นดำๆ ที่มันโผล่ออกมาเป็นหัวหัว โอ้เนาะ อยากจะได้จังเลย อันนี้ของ ของเจ้าของเขามีเจ้าของค่ะ ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เช็คดูโอ้หลายต้นอยู่ค่ะ หลายต้นอยู่ค่ะ โอ้ ไม่เห็นนะคะ รู้สึกจะไม่เห็น แต่บางต้นมันก็ไม่มีค่ะ มันแก่ก็จริงแต่ก็ไม่มีค่ะเพื่อนๆ รู้สึกไม่เห็นค่ะเพื่อนๆ มีอยู่ต้นเดียว อันนี้เป็นป่าของมันเลยค่ะเพื่อนๆ มันอยู่ข้างถนนและข้างในก็เป็นบ้านคนค่ะ บ้านชาวนาของนอร์เวย์ค่ะ นี่ค่ะ ที่เก็บข้าว ที่เก็บเกี่ยวข้าว